รถนี้
ครับผม
เราได้แขกสุดพิเศษครับผมสองสีแต่งตัวแบบมีสไตล์ใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวมาครับคุณผู้หญิงครับคุณชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อมาเบลค่ะมาเบลค่ะ
คุณมาเบลคุณมาเบลเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังจังหวัดจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะกรุงกรุงเทพค่ะ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพอ๋อเป็น
กรุงเทพบอกเป็นคน
ใช่ค่
คนกรุงเ
กรุงเทพเป็น
ะ
ทพคุณมาเบลนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
คน
อายุสิบเก้าค่ะ
อ๋อนู่นถือยังยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับอยู่ช่วง
อืมถือถือว่าถือว่าถือว่าอ้อๆเลยนะ
กรุบ
มา
ใช่ค่ะ
กรุบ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 
ยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับยังเรียนอยู่อยู่ปีหนึ่ง
กำลัง
ใช่ค่
แล้วใช่ไหม
กรุบกรุบครับ
ะ
ปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
ยังยังเรียนอยู่ค่ะ
ปีหนึ่งใช่ไหมครับหมายถึงปีหนึ่งใช่ไหมมหาลัย
ยังเรียนอยู่นะ
ปีปีสองค่ะปีสอง
อ๋อปีสองแล้วเหรอครับอยู่มหาลัยไม่มหาลัยขอทราบหน่อยได้ไหมมหาลัยอะไรครับ
เอ่อ เออเออพระนครเหนือค่ะ
โอ้อยู่พระนคร
โอ
เฮ้
้
เหนือ
ยเป็นคนมีสามารถอุ้ยเป็น
ถือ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 
อ่าเป็นอยู่วิศวะหรือว่าไงครับเรียนวิศวะหรือว่าอะไรครับเนี่ย
คนมีความสามารถเลยครับเนี่ย
เรียนวิศวะค่ะ
โอ้ยวิศวะอะไรครับเนี่ยวิศวะไฟฟ้าโยธาเครื่องกล
โห
เออวิศวะโยธาค่ะ
โอ้ยคือแบบจะสร้างตึกเลยเหรอครับโอ้โห
โอ้ย
อยากอยากสร้างอนาคตด้วยค่ะ
โอ
โอ้ยเข้าทางรายการเราเลยครับคุณมาถูกทางนะครับมีหนุ่มๆที่เราดูรายการเราอยู่เยอะมากเพื่อที่กำลังการแบบคือ
้ ย
ใช่ครับ
เป็นหนุ่มๆที่โสดๆนะครับและรวยๆอะไรประมาณเนี้ยในประเทศนี้นี่แบบดูรายการเราเยอะมากจริงๆครับและเขาอยากทำความรู้จักกับผู้หญิงที่เข้ามาในรายการเราเป็นพิเศษเลยมากเลยทีเดียวอ่ะครับขอถามนะครับว่าคุณมาเบลนี่เป็นลูกคนเดียวหรือเปล่าครับ
ค่ะ อื ม เออเป็นลูกคนเดียวค่ะ
โอ้ถือว่าพ่อแม่น่าจะรักมากเลยใช่ไหมแล้วห่วงมากด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะป๊าป๊ารักมากเลยค่ะ
โอ้แล้วห่วงไหมห่วงไหมป๊าป๊าดุไหม
เออถ้าลูกชอบป๊าก็ชอบค่ะ
เอาก็ถือว่าไม่ได้ปิดกั้นนะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ปิดกั้นนะเอ
อืม ต้องเข้าทางพ่อนะต้องเข้าทางพ่อ
<laughs>
อคือต้องชนะใจพ่อตาด้วยใช่ไหม
น่ารักพ่อเหรอ
อ๋อแต่คือถ้าถ้าชนะใจคุณมาเบลได้ก็พ่อก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
พ่อบ้อกให้ก้าว
ถือว่า เอามาถึง
เก้า
ก้าวมาก้าวมากูยิง
<laughs>
อ่าขอบคุณนะ
เออ
ไม่เราทำ
ครับสำหรับตายาดมตาแมงหวี่นะครับโดนฉีดได้ฉีดดี
อ่า
ไม่ใช่
แมงหวี่และแมงวันนะครับผมครับ
มึงจะขอบคุณสปอนเซอร์เพื่อ
โอเคไม่สปอนเซอร์มันเข้าพอดีไงตอนนี้เขาโทรมาพอดีคุณมาเวลนี่เคยเล่น roleplay มาก่อนไหม
เคยค่ะ
คือแต่ไม่ใช่ประเทศนี้ถูกต้องไหมครับคือถามหน่อยว่ามาเล่นประเทศนี้นานหรือยัง
เพิ่งบินมาเมื่อวานเลยค่ะ
โอ้เมื่อวานนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่หน้าใหม่สำหรับ้เรามากเลยนะครับเนี่ยโอ้
โอ
ค่ะฝากฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ
โอ้ฝากได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับโอ้ถือว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ถูกมาสัมภาษณ์เหมือนกับผู้เล่นคนที่ก่อนเลยครับคือเขามาสองวันเหมือนกันเลยครับเออถือว่าแบบเออถือว่าตาเราถึงนะได้ได้ได้คนมาใหม่ๆขอทราบหน่อยว่าคุณมาเวลเล่น
ได้ครับได้ครับ
roleplay มาประมาณกี่เดือนละครั้งแรกที่เล่น roleplay เลยอะที่จำพอจำได้
ครั้งแรกเลยเหรอคะน่าจะเล่นมาประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ
โอ้สี่เดือนแล้วถามหน่อยครับคือเคยมีแฟนไหมในในในเกม
เออเคยมีคนเดียวค่ะ
เออมีคนเดียวเหรอครับอ่าแล้วตอนนี้ยังคบหากันอยู่ไหม
อ๋อไม่ไม่ได้คบค่ะ
อุ้ยเพราะอะไรอ่ะเลิกกันไปนานหรือยังเลิกกันไปนานหรือยัง
โอ้ย เออเออเพิ่งเพิ่งเลิกกันเดือนที่แล้วค่ะ
ถ้าถามขอถามหน่อย โอ้ยแผลยังสดไหมถามหน่อยตอนนี้แผล
ไม่รู้ว่าแผลสดไหมค่ะเพราะว่าไปกรีดเขาอะค่ะ
โอ้โหคือไปหักอกเขาเหรอครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหยคือขอถามหน่อย
แต่แต่แต่
แซ่บซะ
เหตุผล
ว่าแต่ว่ากรีดเขาเราก็เจ็บนะค
ด้วย
อ๋อกรีดเขาเราก็เจ
ะ อืม็
บแล้วขอขอถามหน่อยครับว่าเลิกกันเพราะอะไร
ค่ะ เป็นเพื่อนกันน่าจะดีกว่าค่ะ
อ๋อแล้วคือคบกันมานานหรือยังคนแรกเนี่ย
เออสามเดือนค่ะ
โอ้สามเดือนก็แล้วทำไมถึงกลายว่ากลายเป็นสถานะเพื่อนได้อะครับในเมื่อเราเป็นแฟนมาตั้งสามเดือน
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ค่ะ <chuckles>
อ๋อก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เออน่าจะประมาณนั้นค่ะ
เหงาเหรอเหงา
แล้ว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 ในในเมื่อเวลาผ่านไปเราได้กลับไปขอคืนดีบ้างไหมได้คุยกันไหมหรือว่าไง
อ๋อ
เออก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ
อ๋อก็คุยกันปกติเหรอครับคือต่างคนต่างมีคนใหม่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะก็เป็นก็คุย ไม่รู้ว่าเขามีหรือยังแต่เรายังไม่มีไง
เออ อ๋อตอนนี้ยังโสดเหรอครับคุณมาเบลคือมาเบลโสดโอ้
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
คือ
เออ
อ่ะอะไรไงต่ออ่ะจะพูดอะไรครับ
เอาเปล่าค่ะเปล่าค่ะจะโปรโมตตัวเองเฉยๆค่ะ
เอาก็โปรโปรโมทได้เลยครับโปรโมทได้
อ๋อ
อ๋อ
โปรโมทได้ได้แต่แต่แต่ไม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 ่แต่เราแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ได้ได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ airtime ได้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีช่วงให้โปรโมทอยู่ก็ถามหน่อยว่าใครเป็นคนจีบใครก่อน
เรา
เออเออเขาจีบค่ะ
มันเริ่ม มันเริ่มต้นด้วยจากคำว่าเพื่อนหรือเปล่าครับถึงได้กลายจบด้วยคำว่าเพื่อนหรือยังไง
ตอนนั้นเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันมันเริ่มจากเราเราเป็นตำรวจเขาเป็นโจรนะคะ
โอ้ก็คือ
โอ้โหนี่เป็นตำรวจอีกแล้ว
คือไปคือหลงรักหลงรักผู้กระทำผิดเหรอครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนซีโอ
<laughs>
เออเขาคือคนที่แล้วก็เป็นตำรวจนะครับอยากให้รู้ไว้ว่าเป๊ะมาก
เออใช่โอ้โหนี่คือบังเอิญมากๆเลยครับโอ้บังเอิญมากๆนะรายการเรานะครับ
เออ มามามาเอิญมากๆแล้วแล้วไงต่อครับคือ
เออ
เราหลงรักโจรว่างั้นคือ
อ่าคือคือเขาเห็นว่าเขาเป็นคนเก่งค่ะทำอะไรก็เก่ง
อ๋อเราเราชอบคน
ขับรถ
แพ้คนเก่ง
เก่ง
เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเราแพ้คนเก่งว่างั้น
ใช่ค่
โอ้
อ๋อคือ
ะ
ที่นี่ก็มีนะครับที่นี่ก็มีนะไม่ไม่ที่นี่ก็มีนะครับคนหนึ่ง
อ่อนละทวยหลงรักเลยเหรอ มีนะครับขับขับรถเก่งก็มีนะครับขับรถเก่งก็มี
มีครับ
หนีตำรวจแบบชิวๆเลยประมาณเนี้ยครับ
ใช่ครับ โอ้โหสบายเลยครับ
ถือกล้องอยู่อะครับอยู่ข้างๆนะครับหลังจากที่เลิกกันแล้วเนี่ยเราอยู่คนเดียวตลอดเลยไหมหรือว่ามีใครเข้ามาคุยบ้างหรือเปล่าแอบแซบอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีคนเข้ามาจีบค่ะแต่ว่ายังไม่เจอที่ถูกใจเลยค่ะ
อ๋อก็เยอะไหมคนว่ามาจีบเยอะไหมนับไม่ถ้วนเลยปะ
ไม่ ไม่ขนาดนั้นค่ะ <laughs> ดูการแต่งตัวคนเขากลัวมากกว่าค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะแต่ออกคือคนเขาเราแต่งตัวด้วยแบบว่าวิวด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้
พอดีอาบน้ำแล้วลืมหยิบเสื้อผ้าออกมาด้วยนะคะ
โอ้โหก็คือเป็นคนขี้ลืมว่างั้นคือบางทีอย่าลืมข้างๆอย่าลืมแบบต่อหน้าคนที่อยู่ข้างๆคุณนะครับบางทีเขาอาจจะคุณอาจจะไม่ได้ได้เห็นฟ้าไอ้ยไม่เห็นเดือนเห็นดาวเลยครับเขาจะ
ใช่ค่ะ โอ๊ย ไม่ ไม่ค่ะก็คือที่มาหานี่ก็คือมาหาคนช่วยช่วยเตือนความจำอะค่ะ
เออ
โอ้โห แม่สเปคผู้ชายในที่เราชอบเนี่ยคือชอบคนแบบไหนครับ
ค่ะเออคุยกันง่ายแค่นั้นก็พอค่ะ
คุยกันง่ายถอดง่ายด้วยไหมหรือว่ายังไงอ๋อ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะหรอกจริงๆเราเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ไม่นะครับ อ๋อเราเป็นคนไม่มั่วนะแต่แค่ทั่วถึง
อืม ใช่ค่ะโอ๊ยไม่ใช่นะคะ <laughs>
อ๋อ อ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อ ก็คือแบบชอบนิชอบคนที่นิสัยดีหรือไม่หรือว่า friendly บ้างหรือว่าไงใจเย็นครับ
เฮ้ย
ไม่ไม่ต้องดีมากเร็วบ้างก็ได้ค่ะ
ใจเย็นครับคุณเซิร์ก โอ้โหคือชอบแบบแต่คือไอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับคุณเซิร์ก
เฮ้ย
โอ๊ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับเอาเก็บอาการนิดนึงนะครับเป็นพิธีกรนะ
แอร์หนาว
แล้ว แล้วครับอ๋อเดี๋ยวปัดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาแอร์ครับมาแอร์ครับนอกจากนิสัยแล้วเราชอบแบบคนแบบไหนรวยไหมขยันไหมชอบไหมพูดได้พูด
แอร์มันหนาวแอร์มันหนาวคุณตีแอร์มันหนาว
คนรวยกับคนขยันเหรอคะ
ได้เลยครับพูดได้เลยครับ ใช่ใช่
เออถ้าเขามีก็มีค่ะไม่ได้อยากได้เงินเขาค่ะ
อ๋อก็คือเรายังไงก็ได
หาเองได้ค่ะ
้ อ๋อแต่คือถ้ารวยก็ดี
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ได้
เออถ้ารวยแล้วเราเราคุยกันไม่โอเคก็ไม่เอาดีกว่าค่ะ
อ๋อแต่ถ้าจนแล้วคุยไม่โอเคอีกนะครับ
เออก็ก็ไปเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือเอาขอให้คนคุยรู้เรื่องเงินทองไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอะไรประมาณนั้น
<laughs> ค่ะ อ่ะใช่ค่ะ ก็ได้ก็เสียค่ะ
อ๋อ โอ้โหการแรกว่างั้นแหละครับ
อุ้ย
ค่ะแต่อย่าเอาเราไปแลกก็พอนะ
โอ้โห อื้อหือ
ในรถมันร้อนจังเลยค่ะเร่งแอร์หน่อยได้ไหมคะ
เอาใจเอาเอาได้ครับได้ครับเร่งแอร์ให้ครับโอ้โหใจเย็น
อ๋อ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะครับ อย่าอย่าอย่าผีผามถอดในตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะอย่านะ
โอ้ย เอาค่ะ
เดี๋ยวจากรายการกามเวอร์ที่จะกลายเป็นรายการที่ออกอากาศไม่ได้นะครับใจเย็นนะครับ
โอเคค่ะค่ะ
โอ้โห แล้วแล้วขอถามนิดนึงละคือหลังจากที่บอกจากคำถามเมื่อกี้คือเปิดใจเราก็เปิดใจอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหม
ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่เรามาประเทศเนี้ยมีใครมีใครเข้ามาจีบเราบ้างไหม
ค่ะ ยังไม่มีนะคะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ค่อยเล่นหรือเปล่า
อืมไม่น่าใช่นะคะคุยกับทุกคนเลยนะคะก็ส่วนมากคุยแต่กับผู้หญิงผู้ชายก็มีบ้าง
อ๋อแต่ก็
แต่แต่เขาส่วนมากเขาชอบพาไปร้านเสื้อผ้ามากกว่าค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเขาอยากให้เปลี่ยนผ้าขนหนูผืนนี้อะค่ะ
อ๋อแต่คือเราชอบใช่ไหม
ไม่ได้ชอบค่ะแต่พอดีไม่อยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ครับก็ก็อย่างที่บอกว่าลืมเสื้อผ้าไว้ในห้องน้ำ
อ๋อแล้วถ้าแบบมีผู้ชายที่ใส่ผ้าขนหนูเหมือนกันอย่างเงี้ยเข้ากันได้ไหมแบบแต่งตัวแนวเดียวกับเราอ่ะ
อุ้ย ก็เราเราไม่ได้สนใจเรื่องการแต่งตัวแล้วก็ถ้าถ้าไปด้วยกันได้ก็ก็อยากให้มาอยู่กับเรานะ
อ๋อมันถอดง่ายดีครับผ้าขนหนูที่ที่เนี่ยครับ
โอ้ย
ญาติพี่น้องอยู่ในประเทศนี้ไหมคุณมาเบลครับ
เออญาติพี่น้องเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังยังไม่มีเลยค่ะ
คือใครเป็นคนชวนเรามาประเทศนี้นะใครเป็นคนชวนเรามา
เออ
หรือว่าเราไปมาเองเลย
ก็ มามากับเพื่อนเพื่อนนะคะมากับมากับเพื่อนสองคนนะคะ
เออเขาชวนเรามาเหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะเออพอดีว่าชวนมาตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วแต่พอดีติดธุระค่ะสอบอยู่ค่ะก็เลยก็เลย
อ๋อ
อืมถือว่าตั้งใจเรียน
เพิ่งว่างมา
สอบ
นะครับเนี่ย
ว่าเป็นเด็กที่ตั้งเราคิดว่าเราเรียนเก่งไหมในสายตาของเราเองอะ
เอาไว้ ก็พอตัวนะคะ
อ๋อก็พอตัวนะครับอ๋อ
งู เป็นคนมีความสามารถซะด้วยนะครับ
วิศวะนี่เป็นเป็นเป็นคณะที่ยากนะเป็นคณะที่ยากนะครับแล้วก็มันต้องต้องใช้การคำนวณที่ค่อนข้างสูงเพราะว่ามันอยู่แถวความมั่นคงของอ่าตึกโครงสร้างต่างๆนานาเนาะถูกต้องไหม
ค่
ใช่
เออมันก็เลยแบบต้องละเอียดนิดนึงอ่ะใครที่เรียนวิศวะก็น่าจะเข้าใจดีครับว่าเคยที่จะสอบสอบเหมือนกันแต่ก็คือมาเรียนสามปีมารู้ตัวเองตอนม
ะ
หกว่าไม่เหมาะเออก็เลยหยุดเออก็ถือว่าเออคุณนี่เป็นคนที่แบบเออสุดยอดเลยครับสุดยอดถือว่าเก่ง
เออชมชมเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ก็ขอให้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอให้ ประสบความสำเร็จในวิชาชีพทางด้านนี้นะครับแล้วก็ได้ไปประกอบอาชีพวิชาชีพวิศวะอย่างสมที่เรามั่นหมายไว้นะครับโอ้ขอบ
อุ้ยสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับดีครับเออเออครับต้องให้อวยพรครับจะได้มีกำลังใจเรียนเพราะเรียนมหาลัยมันหนักนะมันเหนื่อยด้วย
อีกอีกสองปีค่ะ
สู้ๆนะ
ครับผมสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
โอ้นั่นแหละครับ สู้ๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมายถึงเรียนจบแล้วครับสองปี
เออมีผัวมีลูกเออมีผัวมีลูก
เออมีผัวมีลูก
อุ้ย ไม่ใช่ค่ะเรียนค่ะเรียนค่ะเรียนค่ะ
มาใจเย็นครับใจเย็นครับคุณซันคุณซันใจเย็นครับใจเย็น คือเราตอนนี้ก็โฟกัสแต่การเรียนแล้วก็เล่นเกมผ่อนคลายสมองเป็นหลักใช่ไหมครับยังไม่มีแบบ
อ่าใช่ค่ะ
ไม่มีคิดแบบจะมีแบบคู่ชีวิตจริงๆใช่ไหมเออ
อ่ะขอหิวข้าวขอขอกินข้าวสักครู่นะคะ
อ่าได้ครับได้เลยครับกินกินได้เลยครับอ๋อ
โอเค ยำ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 อ๋อค่ะโอเคค่ะ
อ๋อ อะไรนะโอเค
โอ้อิ่มจังเลยค่ะ
เออใจเย็นแล้วรู้สึกพุงป่องๆนะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวทางทีมงานเรามีมีวิธีทำให้พุงยุบอยู่นะ
ไม่รู้ว่าอิ่มหรือท้องค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อไม่ได้ท้องครับคุณแค่อ้วนครับคุณแค่ยังไม่ได้ขี้นะครับอ๋อก็ต้อง
อุ้ย อ๋อ
โอ้โห
ขอขออภัยด้วยนิดนึงแล้ว
โห ไม่แล้วแล้วคือเขาเขาขอเวลานี่ไม่ใช่หรอโปรโมทตัวเองสักนิดนึง
อ่าครับ
ผมยังผมยังไม่ได้ฟังเลยเนี่ย
อ่าในถึงช่วงที่คุณจะโปรโมทตัวเองละให้ให้หนุ่มๆได้ฟังว่า
ขอให้อ่า
ออน
เราตัวเองมีอะไรดีบ้างลองโปรโมทตัวเองสิ
โอ้ย เอาแค่สั้นๆได้ไหมคะ
อ่าได้ครับสโลแกนก็ได้อะไรก็ได้มา
สโลแกนนะคะ
ครับผม
ลืมเลยค่ะเมื่อกี้จะพูดอะไร
นึกก่อนก็ได้ครับนึกก่อนก็ได้เราไม่ได้รีบนะรายการเราชิวๆอยู่แล้ว
อ๋อโอเคค่ะ อยากจะบอกว่า
ซี อี โอเรารวยครับ
<laughs>
เออจะบอกว่า
อยากจะบอกว่าว่าลืมจริงๆค่ะไม่รู้จะโปรโมทอะไรแล้ว
ก็อย่างเช่นจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
โอ้ย เรื่องอ่อยไม่ถนัดเลยค่ะ
แต่เรื่องอ่า
อ่า
เรื่องรักนี่อ่าถนัดอยู่ใช่ไหมอ่า
เออ เออ
ถามหน่อยว่าคุณมีจุดประสงค์มุ่งหมายอะไรไหม
เที่ยวปิ่นโตกันไหมคะ
จุดมุ่งหมายยังไงคะ
ครับจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายในการเข้ามาในประเทศเนี้ยแบบคืออยากมีแฟนไหมอยากมีอยากมีครอบครัวไหมอยากมีแก๊งไหมหรืออะไรไหม
อ๋ออยากอยากอยากมีทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋ออยากมีลูกไหมเอาตรง
จะมีลูกกับใครอะค่ะ
ก็อ่ะก็อ่ะ
ยังหายังหาไม่ได้เลยนะ
กับผมครับกับผมครับขอโทษที
โอ้ย
อ่ะไอ้จุยไอ้จุยจะเก็บการนิดนึงเก็บทรงนิดนึงนะน้องชายเก็บทรงนิดนึงอ่ะแล้วแล้วสุดท้ายนี้
อะไรอ่ะ
มาม่าตาหมูไวๆนะครับ
อ่ะ อ่ะครับ
กินแล้วกุมขมับเพราะเจอหมูขึ้นลา
ขอขอบคุณซุปอ่าก๋วยเตี๋ยวบะหมี่บะหมี่เหน่งนะครับบะหมี่เหน่งจ้าจ้าช่านะครับของแท้ของดีต้องมีกะกะโหลกกะโหลกหมูที่จมูกยาวนะครับอยู่ในหม้อนะครับมา
ครับผมแป้มเด็กตาโคโดโมโกโร่ครับ
โอ้โห
ครับผม
เป็นเป็นมิตรต่อเด็กนรกเอ้ยเป็นมิตรต่อเด็กทารกนะครับ
อ่าเด็กทารกและสิ่งแวดล้อมนะครับ
สกปรกเต็มกลืนครับผดผื่นเต็มตัวครับผม
สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้อ่าหลังจากที่เราคุยกันมาสักพักเนี่ยเราได้ผ่านมุมมองของผู้หญิงที่นามว่าชื่อโมเบลอายุสิบเก้านะเออมาเบลครับ
มามาเบลค่ะมาเบลค่ะ
มาเบล
อายุสิบเก้าเนี่ยเขา
ครับผม
มาเบลมาเบล
เขาถือว่ามีมุมมองในความรักที่ถือว่าเออเป็นแนวที่แบบว่าเผ็ดร้อน ร้อนแรงแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบแบบ
ร้อนแรงร้อนแรง on fire
เป็นความรักที่แบบวัยหนุ่มสาวที่แบบมีไฟในการความรักแบบเต็มเปี่ยมอะครับ อยากให้ผู้ชายที่กำลังฟังอยู่เนี่ยท่านผู้ชายทั้งหลายนะครับที่กำลังฟังอยู่อยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับมาเบลสามารถติดต่อคุณมาเบลได้ที่ไหนครับอยากเจออย่างเงี้ยคุณมาเบลชุดส่วนมากเล่น
เอ่อ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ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 แป๊บนึงครับ
เวลาไหนครับเล่นเวลาไหน ครับผม อ่ะคุณคุณมาเวลคุณมาเวล คุณมาเวลอ่าเล่นกี่โมงครับเวลาเล่น
เดี๋ยวมานะ
เออเออช่วงประมาณ ค่ำๆดึกๆมืดๆถึงเช้าค่ะ
อ๋อค่ำๆดึกๆมืดๆถึงเช้าก็ช่วงหัวค่ำยันเช้าก็ถือว่าเป็นสายเล่นที่ยิงยาวเหมือนกันนะครับเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมหรือเปล่าครับถึงได้เล่นได้นานขึ้นเนี่ย
ค่ะ เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเลยว่างใช่ไหมไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วส่วนมากที่เราจะอยู่ในประเทศนี้เราอยู่แถวไหนครับ เราอยู่ตรงไหน
เอออยู่ปกตินะคะ
ผู้ชายผมผู้ชายจะไปเจอ
อืม <chuckles> งมเหรียญอยู่ข้างหลังอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
<chuckles>
อ๋อคืออาชีพเสริมใช่ไหมครับแล้วอาชีพเสริมโอ้โหไม่ใช่สิครับเอา
ใช่ค่ะ ปกติก็จะหาเหรียญเก็บเหรียญเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแบบทำงานดิครับทำงานไหมเราทำงานไหม
อ๋อไม่ได้ทำงานเลยค่ะ
เราไม่ทำงานเลยเหรอ
ตอนนี้มีมีข้าวผัดอยู่ค่ะยังขายไม่หมดเลยค่ะ
อ๋อมีข้าวผัดอยู่ยังขายไม่หมดคือเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราช่วยซื้อได้นะครับเราช่วยซื้อได้นะพอดีเรามีงบประมาณอยู่เยอะมากเลยครับเราอยากจะแจกจ่ายให้ใช้อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ โอ้ย เอ่อ เปลี่ยนจากช่วยซื้อหาคนมาช่วยขายได้ไหมคะ
เอาได้ครับได้ครับก็คือ
ขึ้น
อ๋อ
เอ่อเดี๋ยวมีคนไม่ต้องห่วงครับหลังจบรายการนี้ไปรับรองหนุ่มๆหนุ่มๆที่แบบ หล่อๆรวยๆเข้ามาหาคุณเต็มแน่นอนเลยครับแหม
อ๋อ
แล้วสุดท้ายนี้ครับสุดท้ายนี้สุดท้ายนี้มีมีอะไรอยากจะฝากถึงหนุ่มๆที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตไหมคำพูด
โอเคค่ะ เอ่อ
มีอะไรสักหน่อยไหม
ฝากฝากถึงเหรอคะ
ใช่ครับฝากถึงหนุ่ม
ฝากฝากถึงทุกคนที่เปิดไฟอยู่
ๆครับผมเปิดไฟอยู่ก็คือยังว่างอยู่ยังว่างอยู่
<laughs> อาค่ะใช่ค่ะ
อ่าครับอ่าอ่ารับหนูไปอยู่ใน แบบอยากเป็นเด็กพี่ต้องปลดกระดุมกี่เม็ดคะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า อุ๊ย โอ้ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะ
อ๋อไม่ขนาดนั้นนะอ๋อ
ฝากฝากฝากหนูไปเลี้ยงไว้ข้างๆคนหนึ่งด้วยนะคะ
เออฝากหนูไปเลี้ยงข้างหมูหน่อยนะคะ
โอ้ย
เออเผื่อหนูจะโดนหมูกินอะไรประมาณเนี้ยนะ
<laughs>
<laughs> เออแล้วแล้วแล้ว อ่าสุดท้ายนี้ครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าตอนจบรายการเราจะมีสโลแกนของเราอยู่แล้วเดี๋ยวให้คุณนางฝั่งของคุณมาเบลเป็นคนพูดนะครับคนพูดสโลแกนของทางรายการหน่อยครับพูดว่าถึงหนูจะกามแต่หนูก็พยายามน่ารักอยู่นะคะ ประมาณนี้ โอเคนะครับนับสามสองหนึ่งพูด
ได้ค่ะ ถึงหนูจะกามแต่หนูก็พยายามน่ารักอยู่นะคะ
จุ๊บจุ๊บอ่ะโอ้
จุ๊บจุ๊บ <laughs>
ขอบคุณครับโอ้โหเป็นไงครับผมบอกแล้วว่า
ค่ะ
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆในมุมมองเรื่องของความรักเพราะว่าทุกเพศทุกวัยก็สามารถมีความรักได้อยากให้ทุกคนมองที่คนที่อย่ามองแค่ภายนอกอย่ามองที่ว่าเขาแต่งตัวแค่ใส่ผ้าขนหนูแล้วไม่กล้าคุยกับเขาคิดว่าเขาแปลกด้วยนั่นอย่ามองแค่นั้นครับมองให้ลึกไปถึงหัวใจเขาแล้วคุณจะพบว่าเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความรักเหมือนกับคนอื่นเช่น
ดี ดีครับ
เช่น
ดี
เช่นกันครับ
ดีครับ
ขอบคุณรถไถตามม้าลายครับไถเกือบตายได้ไร่เดียวนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้อ่ะเดี๋ยวเราเลขอะไรนะครับคุณมาเบล
สองห้าหกค่ะ
สองห้าหกเรามี gift voucher จำนวน ห้าพัน บาทมอบให้นะครับขอบคุณมากนะครับก็สำหรับวันนี้ครับรายการ The กามเวอร์ ของเราก็จบไปในเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทางฝั่งของพิธีกรรับเชิญคุณจุกกับคุณเซิร์กด้วยครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแขกผู้มีเกียรติของเราคุณมาเบลนะที่นี้นะครับแล้วก็ อี พี หน้าเราจะไปเฟ้นหาใครมาร่วมรายการของเราก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดี ดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ะ
สวัสดีครับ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 
บบ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
บ๊ายบายครับ